วันที่พวกเขาขับไสฉันออกจากบ้านเพราะตราว่าฉันเป็นผู้หญิงมีบกพร่อง พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่าทายาทที่ทั้งตระกูลรอคอย กำลังเติบโตอยู่ในท้องของฉัน และวันที่ความจริงเปิดเผยคือวันที่ชีวิตทุกคนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหัวใจแตกสลายตราหน้าว่าเป็นนางหมันและขับไสฉันหารู้ไม่ว่าทายาทคนเดียวที่พวกเขาตามหาอยู่ในท้องนี้ ลมเย็นพัดผ่านลานหน้าบ้านจนผิวฉันสั่นวูบ แต่เสียงดูถูกที่ดังใส่หน้ากลับร้อนระอุยิ่งกว่าไฟ แม่สามียืนจ้องฉันด้วยแววตาเฉยชา เหมือนกำลังมองสิ่งที่ไร้ค่าบนพื้นดิน เงินปึกหนึ่งถูกโยนใส่เท้าฉัน เสียงกระแทกพื้นสั้นๆทำให้หัวใจร่วงตามลงไป ฉันสูดลมหายใจ กลิ่นน้ำหอมแรงๆของเธอทำให้รู้สึกเวียนหัวแทบยืนไม่ไหว สามีของฉันยืนอยู่ข้างหลังเธอ สีหน้าเรียบเฉยราวกับไม่รู้จักฉันมาก่อน เสียงประตูเหล็กค่อยๆเปิด ดังเอื้อมออกมาจากภายในเหมือนกำลังผลักฉันออกจากโลกที่เคยเป็นของฉัน ฉันก้าวถอยหลัง ปลายเท้าเย็นชืดเพราะพื้นหินที่ยังไม่แห้งจากน้ำที่เพิ่งรดสวน หัวใจบีบรัดแน่น จังหวะเต้นหนักจนได้ยินอยู่ในหูเหมือนเสียงกลองสะท้อน แต่ในขณะที่ทุกคนหันหลังให้ มือฉันกลับลูบท้องของตัวเองอย่างเงียบงัน อุ่นเล็กๆจากภายในตอบกลับ เหมือนเตือนให้ฉันยืนหยัดต่อไป ฉันมองพวกเขาที่ยืนตัดสินฉัน แต่สายตาของพวกเขาไม่รู้เลยว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ลมหายใจของฉันสั่น คำพูดที่พวกเขากล่าวยังคงวนอยู่ในหัว ชัดจนเหมือนกำลังถูกแทงซ้ำแล้วซ้ำอีก และในวินาทีนั้นเอง เสียงบางอย่างภายในตัวฉันเต้นแรงกว่าปกติ เหมือนกำลังบอกความลับที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด ความจริงที่ฉันยังไม่ได้พูด ความจริงที่อาจทำให้โลกของพวกเขาสั่นสะเทือน ฉันยืนอยู่ตรงประตูบ้าน ระหว่างอดีตที่ถูกทุบทำลาย และปัจจุบันที่กำลังเปลี่ยนไปโดยที่ไม่มีใครรู้ แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆจากด้านหลังบ้านก็ดังขึ้น ช้าช้า หนักแน่น คล้ายมีใครบางคนรู้ความลับเดียวกับฉันเสียงฝีเท้าที่ดังใกล้เข้ามา ทำให้ลมหายใจของฉันสะดุด เหมือนอากาศรอบตัวหยุดนิ่งทันที ฉันหันกลับไปช้าๆแสงแดดบ่ายที่ลอดผ่านรั้วโลหะสะท้อนเข้าตา ทำให้ทุกอย่างพร่าเลือนเพียงชั่ววินาที ร่างหนึ่งเดินออกมาจากเงามืดข้างบ้าน ก้าวเท้าอย่างมั่นคง แต่สีหน้าเต็มไปด้วยความลังเลที่ยากจะอ่านออก คนใช้เก่าเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าฉัน แววตาของเธอสั่นไหว เหมือนมีบางอย่างที่อยากพูดแต่กลัวจะถูกได้ยิน เธอก้มลงใกล้หูฉัน เสียงของเธอสั่นเหมือนคนที่เก็บความลับไว้หนักเกินไป คุณผู้หญิงพวกเขาจะต้องเสียใจมาก ฉันตัวแข็ง ลมในอกเหมือนถูกดึงออกไปทั้งหมด เธอเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความเห็นใจปนหวาดหวั่น หมอบอกผลตรวจเมื่อเช้าแต่พวกเขายังไม่รู้ หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ เหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ฉันฝืนถามออกไป ผลตรวจอะไร เธอกลืนน้ำลาย มองไปทางแม่สามีที่ยืนหันหลังให้ เรื่องทายาทของตระกูลค่ะ คำพูดนั้นทำให้ขาของฉันอ่อนแรง พื้นหินเย็นๆใต้เท้ากลายเป็นหมอกขาวชั่วขณะ เหมือนโลกกำลังโคลงไปทั้งใบ เธอพูดต่อช้าๆ เสียงแทบไม่ถึงระดับกระซิบ คนเดียวที่สามารถให้ทายาทได้คือคุณค่ะ ความเงียบตกลงมาทับทุกอย่าง แม้แต่เสียงลมก็หายไปในทันที เหลือเพียงเสียงหัวใจฉันเต้นดังอยู่ในหู แม่สามีหันกลับมาอย่างกระทันหัน สีหน้าเธอแข็ง สายตาคมกล้าเหมือนกำลังจับผิด สามีของฉันจ้องฉันนิ่ง เขาขยับปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดถูกกลืนหายไปเหมือนมีอะไรหนักๆปิดทับอกเขา ฉันถอยหลังอีกก้าว ฝ่ามือยังวางบนหน้าท้อง ความอุ่นจากภายในยังคงสั่นอยู่เบาๆ ท้องฟ้าเริ่มมืดลง เมฆเทาเคลื่อนช้าๆเหนือหลังคาบ้านหลังใหญ่ ภาพทั้งหมดดูเงียบงัน เหมือนทุกอย่างกำลังรอจังหวะเดียวกัน เพื่อเผยความลับที่กดทับมาตลอด เสียงลมหายใจของฉันดังชัดขึ้น แรงกว่าเดิม เหมือนร่างกายกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ และทันใดนั้น ประตูบ้านก็เปิดออกอีกครั้ง เสียงดังจนทุกคนต้องหันไปมองพร้อมกัน ร่างของใครบางคนยืนอยู่ตรงกรอบประตู แสงจากในบ้านส่องจากด้านหลัง ทำให้เห็นเพียงเงาดำของเขา สูง นิ่ง และเหมือนกำลังจ้องมาที่ฉันโดยตรง บรรยากาศหนักขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เหมือนโลกทั้งใบกำลังกระซิบให้ฉันระวังตัว เงานั้นก้าวออกมาอีกหนึ่งก้าว ช้า มั่นคง และทิศทางของเขากำลังตรงมาหาฉันโดยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย รองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินเป็นจังหวะสั้นและหนัก เสียงนั้นสะท้อนก้องในอกของฉันเหมือนโดนตอกย้ำให้ยืนนิ่ง เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ ฉันจึงเริ่มมองเห็นใบหน้าของเขาชัดขึ้น แววตาที่นิ่งลึกแฝงไปด้วยบางอย่างที่ฉันไม่อาจตีความได้ทันที แม่สามีเบิกตากว้าง สีหน้าของเธอแข็งค้างเหมือนคนที่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าเขาจะโผล่มาในเวลานี้ สามีของฉันขยับตัว ดูเหมือนเขาจะพูดอะไรสักอย่าง แต่สายตาของชายคนนั้นเพียงตวัดมองไปหนึ่งครั้ง ก็ทำให้เขาชะงักนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ลมแรงระลอกหนึ่งพัดผ่าน ผมของฉันปลิวไปตามแรงลม เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆทำให้ทุกการเคลื่อนไหวชัดเจนเหมือนโลกกำลังเปิดฉากใหม่ ชายคนนั้นหยุดยืนตรงหน้าฉัน เขามองหน้าฉัน และมองต่ำลงไปที่มือของฉันซึ่งกำลังกุมหน้าท้องอยู่ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อย แต่เพียงพอให้ฉันรู้ว่าเขารู้บางอย่าง สายตาเราสบกัน และในวินาทีนั้น ฉันได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุออกมา แม่สามีเดินเข้ามา เสียงส้นรองเท้าของเธอตีพื้นดังไม่ต่างจากคำตำหนิที่เคยตอกย้ำฉันทุกวัน คุณมาที่นี่ทำไม เขาไม่ตอบ เพียงเหยียดสายตาไปหาเธออย่างเย็นชา ก่อนจะหันกลับมาจ้องที่ฉันอีกครั้ง แววตาของเขาเหมือนกำลังถามคำถามที่ฉันยังไม่พร้อมตอบ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว ฝ่ามือยังกดที่หน้าท้อง ความอุ่นภายในท้องยังคงเต้นตอบรับราวกับรู้ว่าอะไรใกล้จะเกิดขึ้น ชายคนนั้นก้าวเข้าหาฉันอีกนิด เพียงพอให้เสียงลมหายใจของเขาเบาบางแต่มาแตะผิวแก้มฉัน เธอรู้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆน้ำเสียงของเขาราบเรียบ แต่แฝงด้วยแรงกดดันที่ทำให้สันหลังฉันเย็นวาบทันที ฉันไม่ตอบ เพราะแม้แต่ตัวฉันเองก็ยังไม่มั่นใจในทุกอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้น แม่สามีแทรกขึ้น อย่าไปสนใจผู้หญิงคนนี้เธอเป็น เขายกมือขึ้นช้าๆเพียงการเคลื่อนไหวเดียว แม่สามีก็เงียบลงทันที เหมือนถูกปลดเสียงออกจากร่าง สามีของฉันก้าวมาข้างหน้า ใบหน้าของเขาเริ่มซีด เหมือนมีบางอย่างที่เขาเพิ่งนึกขึ้นได้ แต่ยังไม่กล้าพูด ฉันมองคนทั้งสามสลับกัน บรรยากาศหนาวเย็นแทรกเข้ามาในอก เหมือนความจริงกำลังค่อยๆคืบคลานออกมาอย่างเงียบเชียบ ชายคนนั้นเอ่ยขึ้น ช้า ชัด และหนักพอจะทำให้ลมหายใจของฉันสะดุด ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณคิด ทุกคนชะงัก แม้แต่ลมก็เหมือนหยุดพัด เขาเดินเข้ามาใกล้ฉันอีกหนึ่งก้าว ระยะห่างระหว่างเราแคบลงจนฉันได้กลิ่นอายอุ่นๆจากตัวเขา ผสานกับกลิ่นฝนที่เริ่มตั้งเขาบนท้องฟ้า แววตาของเขาไม่หลบเลี่ยง เหมือนตั้งใจจะให้ฉันเห็นทุกอย่างที่เขากำลังจะพูด และสิ่งที่อยู่ในท้องของเธอ เสียงเขานุ่มลง แต่น้ำหนักในทุกคำกลับกดทับหัวใจฉันจนเต้นผิดจังหวะ เขาเว้นช่วงสั้นๆ เหมือนต้องการให้ทุกลมหายใจรอบตัวจับจ้องมาที่คำต่อไปของเขา ไม่ใช่แค่ทายาทของพวกเขา แม่สามีขยับปากจะพูด แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ชายคนนั้นจ้องลึกเข้ามาในดวงตาฉัน ลมหายใจของฉันสะดุดอีกครั้ง ผิวหนังทั่วร่างลุกสู้จนรู้สึกเสียววาบ แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่พวกเขาไม่ควรรับรู้ คำพูดของเขาทิ้งความเงียบหนักอึ้งลงมาราวกับก้อนหินก้อนใหญ่ ทุกคนหยุดนิ่ง รวมทั้งฉันที่ยืนพยายามหายใจเข้าให้เต็มปอด เขาก้าวเข้ามาใกล้จนขอบเสื้อของเราห่างกันแค่ปลายนิ้ว และตอนนี้ เขาขยับเข้าอีกนิด เสียงของเขาเบาลงราวกับกระซิบ แต่กลับฟังชัดเจนกว่าทุกเสียงบนโลก เธอควรเดินมากับฉัน คำพูดนั้นทำให้ร่างฉันแข็งทื่อ เหมือนถูกล็อกด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงลมหายใจของฉันหายไปเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกลับมาแรงกว่าเดิมจนหน้าอกสั่น ฉันมองชายตรงหน้า แววตาของเขานิ่ง แต่ลึกจนเหมือนซ่อนบางอย่างที่อันตรายเกินกว่าฉันจะเข้าใจในทันที แม่สามีขยับเข้ามา เสียงส้นรองเท้าของเธอดังสะท้อนกับพื้นหิน มือของเธอยกขึ้น เหมือนกำลังจะคว้าแขนฉันออกไปจากตรงนั้น แต่เขาหันไปมองเธอเพียงครู่เดียว ดวงตาเย็นเฉียบของเขาทำให้เธอชะงัก เหมือนถูกฉุดให้หยุดในกลางอากาศ สามีของฉันก้าวมาข้างหน้า เสียงหายใจของเขาหนักและสั่น เขาเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่พยายามควบคุม คุณเป็นใครกันแน่ ชายคนนั้นไม่ตอบในทันที สายตาของเขายังคงอยู่ที่ฉัน เหมือนกำลังรอคำตัดสินใจจากฉันเพียงคนเดียว ลมแรงพัดผ่านสวน กลิ่นดินเปียกเริ่มลอยขึ้น เหมือนมีฝนกำลังตั้งเขาอยู่เหนือหัว ฟ้าครึ้มลงอย่างรวดเร็ว เงาของเมฆทอดยาวลงบนลานบ้านจนบรรยากาศเริ่มมืดและหนัก ฉันก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ร่างของฉันเบาจนเหมือนจะล้ม แต่มือของเขายื่นออกมาคว้าแขนฉันไว้ก่อนที่ฉันจะเสียหลักไปจริงๆ สัมผัสของเขาอุ่น มั่นคง และแรงพอที่จะทำให้ฉันรู้ว่าเขาตั้งใจไม่ให้ฉันหนีไปไหน เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ จนลมหายใจของเขาแตะผิวแก้มฉันอีกครั้ง ฉันไม่อยากพูดซ้ำ เขากล่าวด้วยเสียงเบาแต่ชัด เธอต้องไปกับฉันตอนนี้ แม่สามีตะโกนขึ้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ ไม่มีทางเธอเป็นคนของเรานะคุณไม่มีสิทธิ์พาเธอไปไหนทั้งนั้น เขาหันกลับไปทางเธอ ช้า มั่นคง ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบที่กดความเย็นเข้าไปในทุกคำ คุณคิดว่าคุณรู้จักเธอดีพอหรือ แม่สามีชะงัก คิ้วของเธอขมวดแน่น แต่ไม่มีคำพูดใดโต้ตอบออกมา เขาหันกลับมาหาฉันอีกครั้ง สายตาของเขาอ่อนลงเพียงเล็กน้อย เหมือนกำลังพยายามบอกบางอย่างโดยไม่ใช้คำพูด ฉันสั่น ทั้งจากความกลัว ความงง และความอุ่นแปลกๆที่แผ่จากในท้องขึ้นมาถึงหัวใจ สามีของฉันสูดลมหายใจลึก ก่อนจะพูดเสียงแข็ง อย่าไปกับเขาเขาไม่ใช่ เสียงของเขาถูกตัดทันที เพราะชายคนนั้นยกมือขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อข่ม แต่เพื่อเตือน เงียบ แต่น่ากลัวพอให้ทุกคนหยุดพูดพร้อมกัน เขาก้มหน้าลงมาจ้องฉัน เสียงของเขาเบาลงจนเหมือนลมหายใจ สิ่งที่อยู่ในท้องของเธอไม่ปลอดภัยถ้าเธออยู่ที่นี่อีกต่อไป ฉันตัวแข็ง หัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ความเย็นแล่นขึ้นมาตามแขน แต่ขณะเดียวกัน ความอุ่นในท้องกลับเต้นแรงกว่าเดิม เหมือนเด็กในท้องตอบรับคำพูดของเขา ฟ้าร้องเบาๆ เสียงเหมือนคำเตือนที่ผสานกับความเงียบที่กดทับบ้านหลังนี้มานาน เขากล่าวต่อ ช้า และชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน แต่เหมือนเขาพูดกับฉันเพียงคนเดียว เธออยู่ที่นี่อีกไม่ได้มันจะไม่ปลอดภัยสำหรับเธอและสำหรับเด็กคนนั้น ฉันมองหน้าเขา คอของฉันแห้งผาก แต่ก่อนฉันจะถามออกไปว่าเขาหมายถึงอะไร เขาเอ่ยประโยคที่ทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบทันที เพราะพวกเขาไม่ได้ต้องการทายาทของตระกูล เขาโน้มตัวเข้ามากระซิบใกล้ใบหูฉัน เสียงของเขานุ่มแต่หนักจนหัวใจฉันเต้นผิดจังหวะ แต่ต้องการใช้เด็กคนนั้นทำบางอย่างที่เธอไม่ควรรู้ตอนนี้ ร่างฉันสั่นจนต้องกุมแขนตัวเอง อากาศรอบตัวเหมือนหายไปในทันที เสียงในหูกลายเป็นเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงเกินควบคุม ฉันเงยหน้ามองเขา แต่เขาไม่หลบสายตา เหมือนต้องการให้ฉันรับรู้ทุกอย่างที่กำลังจะตามมา แม้ฉันจะยังไม่พร้อมก็ตาม แม่สามีเดินเข้ามาอีกก้าว แต่ก้าวนั้นหนักเหมือนเสียงความลับกำลังถูกเหยียบให้หายไป เธอพยายามรักษาสีหน้า แต่ดวงตาของเธอสั่นจนปกปิดอะไรไม่ได้อีกแล้ว สามีของฉันมองฉัน และมองเขา สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เหมือนเพิ่งตระหนักว่าทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่นานกำลังถูกเปิดเผยทีละชั้น ลมเย็นวูบพัดผ่านลาน กลิ่นฝนเข้มขึ้น ไม้ใบที่ปลิวลงมาตีโดนข้อศอกฉัน จนรู้สึกเจ็บวูบ แต่ความเจ็บนั้นไม่เท่ากับความรู้สึกที่กำลังพุ่งขึ้นมาจากข้างใน ฉันพยายามสูดลมหายใจ แต่หน้าอกกลับตึงจนแทบยกไม่ขึ้น เขาขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีก จนไหล่ของเราห่างกันเพียงชั่วฝ่ามือ เสียงของเขานุ่มลง แต่หนักเหมือนคำสั่งเสีย ถ้าเธออยู่ที่นี่ต่อไปทั้งเธอและเด็กจะไม่รอด คำพูดนั้นทำให้แม่สามีชะงักเหมือนถูกต่อยกลางอก เธอหันมามองฉันด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ไม่ได้เต็มไปด้วยความรังเกียจอีกต่อไป แต่เป็นความกลัวบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นจากเธอมาก่อน สามีของฉันกัดฟัน เสียงเขาติดขัด เหมือนอยากพูดอะไรสักอย่างแต่กลืนมันไว้ไม่ลง คุณอย่ามายุ่งกับครอบครัวเรา ชายคนนั้นหันไป เพียงการหันหน้าอย่างช้าๆ ก็ทำให้สามีของฉันถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว เขามองเขานิ่ง ดวงตาสีเข้มของเขาเต็มไปด้วยคำเตือน ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความท้าทาย แต่เป็นความจริงอันหนักที่เขาแบกอยู่ เมื่อเขาหันกลับมาหาฉัน แววตาของเขาอ่อนลงอย่างประหลาด เต็มไปด้วยความห่วงใยแปลกๆที่ฉันไม่เข้าใจ และมันทำให้หัวใจฉันสั่นแรงกว่าตอนที่ถูกไล่ออกจากบ้านเสียอีก เธอยังไม่รู้ว่าเด็กในท้องของเธอคืออะไร เขาพูดช้า เสียงเบาราวกับกลัวว่าลมจะพัดคำพูดลอยไป และทำไมพวกเขาถึงต้องการมันมากขนาดนั้น ฉันกลืนน้ำลายอย่างลำบาก ลำคอแห้งผากจนขยับแทบไม่ได้ แต่ความอุ่นในท้องกลับเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเด็กในท้องรับรู้ทุกถ้อยคำ เหมือนรู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเขาโดยตรง ฉันถามด้วยเสียงเบาที่สั่นจนแทบฟังไม่ออก เด็กเกี่ยวข้องกับอะไร เขาไม่ตอบทันที เหมือนกำลังเลือกคำ หรืออาจกำลังตัดสินใจว่าจะบอกฉันมากแค่ไหนในตอนนี้ แม่สามีเอ่ยเบาๆ เสียงของเธอสั่นไม่ต่างจากฉัน คุณรู้ได้ยังไงว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่แค่ทายาทธรรมดา เขาหันไป รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก แต่มันไม่ใช่รอยยิ้มอบอุ่น แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความจริงอันเย็นเยือก เพราะฉันเป็นคนแรกที่รู้ว่าเด็กคนนี้ถืออะไรอยู่ในตัว ฉันขยับถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนชาที่ปลายนิ้ว ขาของฉันแทบไม่รับน้ำหนักตัวเอง แต่เขาจับแขนฉันไว้ มั่นคง อุ่น และไม่ยอมให้ฉันล้ม เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขาแตะผิวแก้มฉันอีกครั้ง เหมือนกำลังจุดประกายความจริงที่ใครๆต้องการปิดไว้ และเพราะสิ่งนั้น เขากล่าวช้า ชัด แรงจะนอกฉันแน่นขึ้นทุกวินาที ทำให้พวกเขาไม่อยากแค่ไล่เธอออกจากบ้านแต่ต้องการจับเธอเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหนอีก ลมแรงขึ้น ฟ้าร้องก้องหนึ่งครั้ง เหมือนเสียงประกาศว่าความลับต่อไปกำลังจะถูกเปิดเผย เขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาฉัน ลมหายใจของฉันขาดห้วง ก่อนเขาพูดต่อด้วยเสียงต่ำที่ทำให้ทั้งร่างฉันสั่นสะท้าน เพราะเด็กในท้องของเธอไม่ได้เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาอย่างที่เธอคิด เสียงหัวเราะของแม่สามีดังลอดออกมาเหมือนลมหนาวพัดผ่านแก้วหูฉัน ฉันก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้าฉันไปสะดุดกับขาตู้ไม้เก่า พื้นเย็นชื้นซึมขึ้นมาตามฝ่าเท้า เหมือนจะเตือนให้ฉันหนีแต่ขาฉันกลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้ กลิ่นน้ำอบไทยลอยมาจากห้องใน ผสมกับกลิ่นธูปที่ไม่ค้าง ทั้งหอมและขมจนจุกกลางอก ฉันสูดลมหายใจอย่างฝืดคอ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงจังหวะในท้องของฉันเอง แสงจากหลอดไฟกระพริบ เหมือนจะดับลงทุกครั้งที่แม่สามีขยับตัว เธอเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าเรียบเฉยแต่มุมปากกลับยกขึ้นเล็กน้อย เหมือนเธอรู้ความลับบางอย่างที่ฉันยังไม่รู้ ออกไปจากบ้านฉัน น้ำเสียงเธอแข็งและคมเหมือนใบมีด แทงเข้ากลางอกฉันอย่างแม่นยำ ฉันจับท้องตัวเองแน่นขึ้น ผิวหนังใต้ฝ่ามืออุ่นกว่าปกติ เหมือนลูกในท้องกำลังตอบสนองต่อความหวาดกลัวของฉัน ลมหายใจฉันสั่น ภาพจำเก่าๆผุดขึ้นมา วันที่ฉันย้ายเข้าบ้านหลังนี้ วันที่คิดว่าฉันจะได้สร้างครอบครัวอบอุ่น แต่ทุกก้าวที่ฉันเดินผ่านตามทางเดินยาวของบ้าน กลับเต็มไปด้วยสายตาเย็นชาและคำกระซิบลับหลัง เสียงฝีเท้าของสามีดังจากชั้นบน ฉันเงยหน้าขึ้นอย่างมีความหวัง แต่ทันทีที่เขาเห็นฉัน สายตาของเขากลับแสดงแค่ความรำคาญ เขาหยุดอยู่ตรงบันไดขั้นสุดท้าย เงาของเขาทอดยาวลงมาตรงปลายเท้าฉัน หนาหนักเหมือนกำแพงที่ปิดทางหายใจ ออกไป เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ต่างจากแม่เขา ไม่ถามไม่ฟัง ไม่แม้แต่จะมองท้องของฉันเลย ความเงียบหลังคำพูดนั้นดังจนหูฉันอื้อ เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว เหลือเพียงเสียงหัวใจเล็กๆในท้องเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ฉันก้มลงลูบท้องเบาๆ ความอุ่นใต้ฝ่ามือคือสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันยืนอยู่ได้ ฉันสูดลมหายใจอีกครั้ง ริมฝีปากแห้งผาก แต่ฉันยังเอ่ยเสียงเบา สั่นแต่หนักแน่นพอจะทำให้ทั้งห้องชะงัก ลูกของฉันไม่ใช่ของพวกคุณ แม่สามีหยุดหายใจไปหนึ่งจังหวะ สามียืนแข็งเหมือนรูปปั้น ความเงียบแหลมคมบาดผิวฉันจนชา ท้องฉันขยับอีกครั้ง ราวกับรับรู้ถึงบางสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไป และในวินาทีนั้น สายตาทุกคู่ในห้องหันมาจับจ้องท้องของฉันพร้อมกัน เหมือนพวกเขาเพิ่งเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน บางอย่างที่ทำให้สีหน้าของพวกเขาค่อยๆเปลี่ยนไป จากเย็นชา เป็นตื่นตระหนก ฉันยืนนิ่ง รับรู้ได้ว่าอากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยน เหมือนห้องทั้งห้องกำลังเต้นไปตามจังหวะเดียวกับหัวใจในท้องฉัน ต้องการให้ฉันดำเนินต่อยาวกว่านี้ไหม แสงจากหลอดไฟเหนือศีรษะกระพริบอีกครั้ง ครั้งนี้แรงจนเหมือนแสงทั้งห้องสั่นตามจังหวะบางอย่าง อากาศรอบตัวเริ่มอุ่นขึ้น เหมือนมีลมหายใจเล็กๆเป่ามาจากท้องของฉันเอง แม่สามีถอยหลังไปหนึ่งก้าว ดวงตาเธอสั่นไหว เหมือนเธอเห็นเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวใต้ผ้าชุดของฉัน เธอยกมือขึ้นปิดปาก เสียงหายใจดังลอดซี่นิ้วเหมือนคนเพิ่งรู้ตัวว่าทำผิดมหันต์ สามีของฉันยืนแข็ง คอเขากลืนน้ำลายอย่างลำบาก สายตาที่เคยมองฉันด้วยความดูแคลน กลับกลายเป็นความหวาดหวั่นที่เขาพยายามซ่อนแต่ซ่อนไม่ได้ ฉันลูบท้องอีกครั้ง นิ้วฉันสั่น แต่ความอุ่นที่ส่งกลับมาทำให้ฉันมั่นคงขึ้น เหมือนลูกในท้องกำลังปลอบฉัน หรือไม่อาจกำลังบอกอะไรบางอย่าง พื้นบ้านด้านล่างส่งแรงสั่นเบาๆ เหมือนแรงเต้นของหัวใจขนาดใหญ่กำลังไหลผ่านโครงสร้างของบ้าน ภาพกระถางต้นไม้บนชั้นสั่นไหว เสียงแก้วบนโต๊ะกระทบกันเบาๆ แม่สามีมองไปที่พื้น เหมือนเธอกำลังคิดถึงคำพูดทั้งหมดที่เธอเคยใช้ตราหน้าฉัน คำว่านางหมันที่ยังดังชัดในหัวฉัน คำพูดที่เธอเคยใช้ขับไสฉันโดยไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียว ฉันยืนตัวตรง ไม่ถอยอีก สายตาฉันสบกับสายตาทั้งสองคน ความเงียบกดทับห้องจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน จากนั้น แรงขยับใต้ท้องฉันก็ชัดเจนจนฉันต้องก้มลง มันไม่ใช่แรงดิ้นธรรมดา มันเป็นจังหวะหนักแน่น จังหวะที่ทำให้เสื้อฉันขยับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม่สามีผงะถอยไปอีกก้าว มือที่เคยตบโต๊ะใส่ฉันสั่นจนเห็นได้ชัด เสียงของเธอเบาเหมือนลมหายใจหลุด นั่นมัน ไม่ใช่แค่เด็กธรรมดา สามีหันมามองแม่เขา หน้าเขาเริ่มซีด ราวกับเริ่มต่อจิ๊กซอว์เรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน ความเงียบของเขาไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่เป็นความกลัวที่เริ่มกัดกินหัวใจ ฉันเงยหน้า หายใจเข้าช้าๆ กลิ่นอับในบ้านกลิ่นธูปกลิ่นฝุ่น ทุกอย่างผสมกันจนแทบอธิบายไม่ถูก แต่ลมหายใจฉันกลับมั่นคงขึ้น ต่างจากพวกเขาที่เริ่มสั่นแทน ฉันรู้สึกได้ถึงจังหวะอีกครั้งใต้ผิว เหมือนลูกกำลังจะบอกให้ฉันพูด ให้ฉันเปิดเผยความจริงที่เก็บไว้คนเดียวมาตลอด ฉันยกมือแตะท้อง เสียงฉันแผ่วแต่คมพอทะลุความอึดอัดทั้งห้อง ลูกคนนี้คือทายาทที่พวกคุณหาอยู่ แม่สามีหยุดหายใจไปหนึ่งวินาที สามีทำตาเบิกกว้าง เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดขึ้น เหมือนเวลาถูกดึงให้ช้าลง แต่ฉันยังไม่จบ ฉันมองตรงไปที่พวกเขา หัวใจฉันเต้นสอดคล้องกับแรงในท้อง และลูกคนนี้เลือกฉัน ไม่ใช่พวกคุณ คำพูดฉันตกลงบนพื้นห้องเหมือนหินหนัก เสียงสะท้อนของมันก้องอยู่ในอกของทุกคน ท้องฉันขยับอีกครั้ง แรงกว่าครั้งก่อน เหมือนเป็นการย้ำให้รู้ว่าความจริงมันชัดเจนกว่าที่พวกเขาเคยคิด แม่สามีทรุดลงนั่ง ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดผสมสำนึกผิด สามีมองฉันเหมือนเพิ่งเห็นฉันเป็นคนแปลกหน้า และในความเงียบที่ตามมา อากาศรอบตัวฉันเปลี่ยน อบอุ่น หนักแน่น เหมือนพลังบางอย่างเริ่มตื่นขึ้นตามจังหวะเด็กในท้อง ต้องการให้ฉันดำเนินต่ออีกไหม แรงสั่นจากท้องฉันค่อยๆเบาลง เหมือนลูกในท้องกำลังบอกว่า ถึงเวลาที่ฉันต้องเลือกเส้นทางของตัวเองแล้ว ฉันยืนเงียบ มองบ้านหลังนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าจะเป็นบ้าน แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความทรงจำที่บีบหัวใจจนแทบหายใจไม่ออก แม่สามียกหน้าเธอขึ้นมอง ริมฝีปากสั่น แต่ไม่มีคำขอโทษใดหลุดออกมา เพราะบางคำ ต่อให้พูดก็ลบสิ่งที่ทำไปไม่ได้อยู่ดี สามีเดินเข้ามาใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและอยากแก้ไข แต่เมื่อเขายื่นมือจะมาสัมผัสแขนฉัน ฉันถอยออก เพียงก้าวเดียว แต่เป็นก้าวที่ปลดปล่อยตัวฉันจากพันธะทั้งหมด ฉันมองเขา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความสิ้นสุด ฉันให้อภัย ฉันพูดเสียงเบา แต่ฉันไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้ว ลมเย็นพัดผ่านสวน กลิ่นดินชื้นจากสายฝนเก่าลอยมาแตะจมูก มันเป็นกลิ่นของการเริ่มต้นใหม่ ฉันกอดท้องของตัวเอง รู้สึกถึงหัวใจเล็กๆที่เต้นอย่างมั่นคง เหมือนลูกกำลังบอกว่าฉันไม่ได้เดินคนเดียว ฉันก้าวออกจากบ้านหลังนั้น แสงแดดยามเย็นตกกระทบผิว อุ่น สด เหมือนโลกทั้งใบกำลังเปิดประตูอีกบานให้ฉัน ด้านหลังมีเสียงเรียก เสียงที่ครั้งหนึ่งเคยสำคัญ แต่ตอนนี้จางลงจนเหมือนลมผ่านหู ฉันไม่หันกลับไป เพราะอนาคตของฉันอยู่ข้างหน้า ไม่ใช่ในอดีตที่เจ็บปวด ฉันเดินไปตามถนนสายเล็กๆ ต้นไม้ข้างทางส่งเงาร่มร่มทาบลงบนพื้น ทุกก้าวที่ฉันเดิน คือก้าวที่เบา และมั่นคงกว่าที่เคยเป็นมาในชีวิต ฉันเอามือลูบท้อง ยิ้มบางๆ เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะลูก เสียงหัวใจเล็กๆตอบกลับจากภายใน นิ่ง อบอุ่น เหมือนสัญญา และนั่นคือวันที่ฉันรู้ว่า การถูกขับไส ไม่ใช่จุดจบของชีวิตฉัน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของโลกใบใหม่ ที่ฉันจะสร้างเพื่อเขา และเพื่อฉันเอง